สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามากินอิหยังกันนี่ หลังจากไปจ่ายตลาดมา นี่จ้า หมูจุ่ม ออกไปข้างนอกบ่ได้เฮาก็ต้องกินอยู่บ้าน นี่จ้ามีหยังแน่พี่น้อง อันนี้หมูสามชั้นเลยจ้า อันนี้หมูหมัก
หมูนุ่ม
จ้า แล้วก็หมึกกรอบ อันนี้ก็เต้าหู้ไข่แล้วก็ไข่ไก่นะคะ อันนี้ชุดผักเฮาจ้าเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้สาหร่ายจ้านี่ สาหร่าย แล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูเด้งกินแค่นี้แหละจ้า มามามากินกันเลยพี่น้องเฮามาเลยจ้า นี่จ้าสาหร่ายใส่ไปเลย ของแซ่บเลยจ้า แล้วก็ผักนะคะ ผักนะคะ ข้าวโพดเฮาก็บ่ได้ซื้อจ้าเพิ่นเอามาให้ ล้างแล้วเด้อจ้ามือเด้อพี่น้อง
อืม
ใส่ผักเยอะๆเลยค่ะ ชอบผักนะคะ
พอ
พอแล้วค่ะ
ใส่เยอะเวอร์
ก็คนมันหิวเนาะไม่ทันได้กินเขาเลยนี่
เอาไว้ก่อน มันร้อน
หน้าตาดีมากเลยจ้าไอ เคล็ดลับสำคัญเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำซุปเฮานี่ ถ้าใส่อันนี้ลงไปนี่ สาหร่ายนี่ มันจะเพิ่มความหวานมาโดยอัตโนมัติเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นเหมือนผงชูรส
หวานหวานแสบเลยพี่น้อง ลองซื้อมากินเมืองเด้ออยู่น้ำห่างนะมีขายอยู่ ซิมเมืองเลยจ้ะ ทั้งหวานทั้งหอมจ้ะหอมสาหร่าย กินให้เบิ่งจักคำก่อนพี่น้องสิได้ขอตัวไปก่อนมื้อนี้บ่ได้กินให้เบิ่งโดนดอกเด้อจ้ะเด้อมารีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะว่ากินหมูจุ่ม
คือน้ำลายตาม
บ่เป็นหยังเลยจ้ะคันสิฆ่าตาไทยมันสิกินบ่ทันเขาแหมพี่น้อง ต้องฟ้าวกินเลยจ้ะ ครับ นี่จะข้ามก่อนสิลาพี่น้องไปมื้อนี้ แซ่บแซ่บหมูเด้งกันจ้ะ ลองซิมหมูหมักคุณป้ายพร้อม กับหมูเด้ง อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
ไหน เอามาโชว์สิ
อันนี้หมูหมักคุณปายนะคะ
นุ่มไหม เห็นไหม
ขนาดหมักแป๊บเดียวยังหนุ่มเนาะ อันนี้หมูเด้งนะคะ เป่ากันเด้อพี่น้องเด้อมันสิลวกลิ้น เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ อ้าแซ่บแฮง บ่ได้กินโดนด้วยจั่งใดวะ ขอตัวไปกินก่อนต่อก่อนดีกว่า พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอพอแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิกินบ่ทันเขาค่ะ เดี๋ยวสิกินบ่ทันเขา มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวคุณนกแน่ ติดตามหลายๆแน่ สิได้มีกำลังใจมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ